แม่เก๋ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ผมว่าตามแม่เก๋อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
สำหรับเลขเพื่อนบ้านนะครับ ฟังเล่า
จ้ะ
เออเมื่อวานแม่เก๋ก็บอกพี่น้องอยู่เพื่ออยากไปเที่ยวทางเวียดนามก็ไปเด้อนะครับ
จ้ะ
มี เอฟ ซี ผู้เพิ่นไปเที่ยวแล้วเพิ่นโชคดีเนาะเพิ่นก็มีโชคนะแม่เก๋นะครับทางเวียดนามพุ่นละ
อืม
ก็คือมีคุณพิกุลเนาะมอบคะแนนให้แม่เก๋เป็นกำลังใจ หนึ่งพัน คะแนนเด้อนะครับ
สาธุ
แล้วก็ให้แม่ตุ้ยนำสองร้อยห้าสิบคะแนนนะสั่น
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อุค่ะให้
สาธ
แล้วก็มี เอฟ ซี คุณทองแดงนำเด้อนะครับ คุณทองแดงนี่ให้แม่เก๋ร้อยหนึ่ง
สาธุ
ทำกฐินต่ออีกร้อยหนึ่งนะครับอืม
สาธุโมทนาบุญสาธ
แบ่งปันหมุ อรวยทั้งสองท่านละนะครับก็พอได้ค่าน้ำมันน้ำมันขอบคุณหลายๆเด้อนะครับน้ำจิตน้ำใจ
ค่ะ
ที่แบ่งปันมาเด้อนะครับขอ
สี่สอง สี่สามออกหมดเลยเมื่อวาน
เจ้อืม
สี่สองออกสองเที่ย
เจ้ฮานอยนะ
สี่สอง สี่สองตรงๆแล้วก็กลับเป็นสองสี่
อืม
แล้วก็สี่สามไอ้สามสี่ก็ออก
อันน้อย น้อยเลย
ถือว่าสุดยอดเนาะ
มันออกน้อยเลย
เรื่องเมื่อกี้มันไปทางอื่นเขาห้ามบ่ได้เนาะ
มันไปทางน้อย
เขาก็ว่าห้ามเพิ่นบ่ได้ว่าเอออย่าไปน้อยเด้อก็บ่ได้มันห้ามบ่ได้จะเฮ็ดจังไดเนาะผู้ก็ว่าบ่ถือกันมันก็ไปหนึ่งอยู่ตัวผู้ก็ว่าซั่นเนาะ
จ้ะ
มันก็เป็นความเพิ่นอยู่
จ้ะ
เอาเดี๋ยวแต่ดวงไผเด้อพี่น้องเอ้ยนะ
จ้ะ
อืมผู้ใดเพิ่นมีความสามารถในการไปหาเที่ยวเพิ่นก็ได้นะครับผู้ใดเพิ่นบ่มักนำเพิ่นถ้าซื้อสลาวกับเขาคือเขานะครับ
จ้ะ สาธุ
ก็หลายครั้งหลายคราวอยู่ที่ว่าเพิ่นว่าให้ไปแล้วมันออกน้อยมันก็ออกลาวคือเก่าเมื่อกี้
มันออกน้อยออกลาวได้หมดเนาะ
จ้ะ
ปกติมันเป็นสัตว์อยู่แล้วนะ
จ้ะ
อืมเมื่อวานเขาก็ตีพิษก็เลยบ่ได้กันเนาะ
จ้ะ
เออก็คือเรื่องนึงก็ตีพิษเพราะว่าเพิ่นเอาเหรียญบาทโยนใส่มือแม่เก๋แม่เก๋ก็บ่ได้เอาเหรียญมือเนาะ
หาหนึ่ง
เขาก็เลยบ่ได้ตีหาหนึ่ง
จ้ะ
เออนะครับส่วนสร้างก็ตีเก้าเนาะเก้าสี่นะครับมันก็เป็นสี่สี่ซะเนาะเอามานี่มาฝันตามฝันไหม
จ้ะ จ้ะ
แม่เก๋ได้เสี่ยงความฝันบ่หรือจังได
ได้เสี่ยง
เสี่ยงอยู่น้องขึ้นเสี่ยงวางได
จ้ะ ก็เว้าคือ ไอ้หมอรวยบอกว่าถ้าเลขออกแล้วให้ไป ให้ได้กินนู่นกินนี่ ให้ได้จับปงจับปลา
เออ
แต่เมื่อคืนนี่เกได้กินโต๊ะจีน
เลขเข้าแล้ว
อืม ว่าเป็นเขาหรอบอกเหรอ
ไม่ได้กินเนาะ
สาธุ
อธิษฐานว่าได้กินก็เลยได้กินนะ
ฝันว่าได้กินตัวกินมันขึ้นไปยังไง
กินโตกินพุ่นน่ะ
โอ้ เกย่างไปคนนั่งหลายๆ เก เกเลยย่างผ่านเกก็เหลียวเบิ่ง โอ้ เพิ่นกินโต๊ะจีนกัน เพิ่นมีงานหยังน้อ เพิ่นคือได้ฉลองโต๊ะจีน เขาก็ได้ย่างหนี เพิ่นเอิ้นเกไปกินโต๊ะจีน เอิ้นน่ะ มามามากินนำกัน มันเหลือโต๊ะหนึ่งพอดีเกก็เลยกินครับครับ โอ้ เก่ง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 
ก็เลยก็เลยกินน้ำเพิ่น
จ้ะ
กินอิ่มมาวะเนี่ย
อิ่ม
ห่อมาบ่
บ่ห่อ
บ่ห่อนะ
ได้กินพร้อม
<laughs> กินอิ่มกินเต็มเนาะ
กินกินอิ่มแล้วก็ย่างออก แล้วก็ย่างมาสักพักก็ตื่นจ้ะ
อืม สำนันวะ
จ้าจ้าเก่ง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 
ก็เลยฝันทำนั้น
จ้า
เฮาสิตีเป็นเลขว่าไม่ตุ้ย
ก็เลขกันที่เพิ่นฝันไว้ก่อนนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นว่าถ้าเลขสิเข้าให้ฝันว่าได้กินแหมก็เลยได้กิน
เออ เนาะ จะว่าเป็นเลขเก่าเนาะ เอาบัดนี้ก่อนสิว่าเลขเก่าก็ต้องทวนความฝันเก่าพี่น้องตีเอาก่อนเอาเมื่อกี้ฝันอันใดเมื่อวานน่ะ
เกฝันว่าปู่เอาทองหยิบทองหยอดแล้วก็ไอ้ไอ้เม็ดขนุนสีเหลืองๆเนี่ยให้เก
คันเมียขนุน
แล้วเพิ่นก็บอก ไอ้กูให้เองก็เกเกก็ได้กินพอกินแล้วเกก็ได้ท้อง ท้องใหญ่ท้องบัดนี้พอพอสักพักเกก็ เก็บท้องออกลูก
อืม
เกออกลูก แต่ว่าบ่มีลูก มีแต่เลือดออก มีแต่เลือดออกเลือด ไอ้พอเลือดออกหมดแล้วท้องเกก็แวบท้องเกก็เซาเซาเซาไอ้เซาพุงใหญ่เซาใหญ่จ้ะ
ตัวใหญ่ คลอดที่ไส
คลอดอยู่บ้าน
บ้านเลขที่
ในในเรือน สาม สามสองหก
สามสองหก
จ้ะ
อืม เป็นเลขบ้านเนาะ
จ้ะ
อายุไม่กี่เท่าไหร่
สามสี่ มีคม
สี่สาม
สะเอ่อสี่สามสี่สี่สามแล้วเพิ่นก็บอกว่าย่างแล้วย่างสี่สี่จ้ะ
สี่สาม
ตัวอย่างสี่สี่แล้วเนาะ
จ้ะ
อืมแต่ว่าเขาก็เคยถ้าเขาไม่เกี่ฝันน้ำนั้นมาออกสี่สอง
จ้าสี่สอง
เป็นที่
ก็เลยไม่อยากพิมพ์นะ
จ้า
เอาง่ายรถว่าสี่สอง เอ่ออายุสี่สองสี่สามสี่สี่ถ้าไป
สี่สาม อ่า
ให้เอาแบบตรงๆเลยคือสี่สามเป๊ะ
จ้า
เออย่างคือสี่สี่
จ้า
เนาะ
ครับ
เบิ่งเพิ่นเนี่ยนะ
จ้าเ
อืม
เป็นเลขไป
ก่งเก่งเก่งเก่ง
ครับบัดนี้เขาก็เลยลงให้เนาะว่าตัดเป็นสามสอง สองหกแล้วก็สามหกเนาะส่วนอายุไม่เกียเนี่ยก็คือสี่สิบสามอย่างสี่สี่
จ้า ค่ะ
แต่ว่าสี่สองเนี่ยบ่ค่อยทิมดอกเพราะว่า
จ้า
มันเคยออกดู
จ้า
ก็เลยลงให้คือเก่าเนาะ
จ้า
บาทนี้เขาเลยมาตีว่าคนท้องนี่ตีว่าหยังเนาะ
อ่า
ก็เลยมาตีกันว่าหนึ่งสี่แปด
จ้า
สี่หนึ่งคือออกลูกเนาะ
จ้า
แปดนี่คือเลือด
จ้า
หรือพี่น้องจะมักเป็นเลขบ้านเลยก็ได้เนาะ
จ้า
ไม่ต้องมาหลายไม่ต้องเอาหมารวยตีก็ได้
จ้า
หรือสิมักเลขตีก็แล้วแต่ อันนี้เขาก็เลยโชว์เรียกว่าเขาโชว์ตัวไหนเนี่ยเขามาโชว์ให้เบิดเนาะ
จ้า
เพื่อ พี่น้องจะบ่ได้งงว่าเออเมื่อวาน ผู้บ่ได้เบิ่งไม่เขียนตีตัวไหนแน่สินะนะครับ
ครับ
ก็คือเลขบ้านนะครับสามสองหกเด้อนะครับตัดให้ สามสองสองหกสามหกนะครับอายุไม่เกี่ สี่สามสี่สองสี่สี่ได้เด้อนะบ่ได้ลงสี่สี่เนาะแต่ว่าเลขเขาฝันเขาตีเอาเนี่ยคือหนึ่งสี่แปดนะครับ อืม นะครับ สองแปดแล้วก็ตัดสิบสี่สี่แปดสิบแปดสองห้าเนี่ยมาแต่ไหน
พศเกิด
อ๋อ พศเกิดเนาะ
พศคือ
กับวันเกิดเนาะเดียวกันเนาะ
จ้าพศเกิด
วันเกิดอันเดียวกัน
วันเกิด เก่งเก่งเก่ง
เมื่อกี้มักมื้อนี้เพิ่นว่ามักสองหกกับสิบแปดเด้อนะครับ
ค่ะ
เนาะเลขมักไหมเนาะ
จ้า
คือสองหกกับสิบแปดนะครับประมาณนี้สำหรับคนฝันเมื่อกี้เอาไม่ตีเรื่องมาม่าของเพิ่น
จ้า
<laughs>
ก็งวดนี้ก็สิบ่ได้นั่นเนาะ เพราะว่ามีอั่น
อืม
มันมีคลิปเดียวก็สิบ่ได้สับสนนะเนาะ
อืมแต่คลิปเดียว
เพราะว่าเพิ่นบ่ฝัน
ก็ฟันเพิ่มเติมเนาะ
ค่ะ มันก็เลยสิดี
พี่น้องอีก พี่น้องอีกตีตัวกินกันเลยแต่พี่น้องเนาะ
ค่ะ เพิ่นบ่ได้ฝันเพิ่มเนาะ
อ่า
มันเข้าอยู่ในนี้ก็ก็
ครับลองเตียวเด้อหาคนใดอยากได้
จ้ะ
เออว่าเออมาฝันไหมตัวกิน เคยตีเคยฝันเคยเกี่ยวแบบลักษณะนี้
โต๊ะจีน
ก็คอมเมนต์ออกมาบอกมารวยแล้วเนี่ย มารวยก็ไม่เคยตีเทียนึงตัวกินเนี่ยมันเป็นจังได หรือสิมากว่าฝันเฮาเขาแล้ว เขาเบิ่งในนี่ล่ะในชุดนี่ล่ะนะครับที่ถ่ายลงไปเมื่อกี้เนี่ย อืมไอ้โชคให้มันสามตัวแตกอีกเนาะเมื่อกี้เนาะ
สาธุ
เอาขอบคุณให้พร เอฟ ซี นะผู้เพิ่น
จ้ะ
แม่
วันนี้ก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆจ้ะรวยยก
มอบคะแนนเนาะ
เรียได้
ช่อง
สาธุนะครับ
ค่ะ สาธุให้ได้หลายกว่าเก่า
อืม เข้านะครับขอบคุณเมื่อกี้ลายที่แบ่งปัน
ค่ะ
ในทางตลอดเนาะ
จ้ะ
มาเราได้แล้วก็บ่ฮีบ่แพงเลยนะครับถึงแพงหึงฮีไปแล้วก็คุ้มเอาเก่าล่ะ
แพงบ่ได้ แพงบ่ได้
แพงก็ได้นะ
<laughs>
อืม
อ้าวจามแล้ว
ไอ้เก๋ใจดีดอกมึงป้อนก็ให้แม่นเด้อ
เป็นหวัดว่ะเนาะ
จ้ะ
เออเฮาก็ถือว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ก็
บุญสัมพันธ์กันแล้วเนาะ
เฮ็ดปลาทูแล้วก็เซโตอาบน้ำ
ครับเพราะว่า
กินยานอน
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้ก็ว่าบุญสัมพันธ์อยู่เพราะ
มันก็
จ้ะ
ว่าปู่บอกว่านี่ก็ ปู่บอกว่าของหาเงินบ่ได้ก็คือ หาคนเอาหาเงินมาให้แล้ว
จ้ะ
ค่ะ
แม่นบ่ปู่วางซั่นเนี่ยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ของหาเงินบ่ได้อยากได้เงิน ปู่ก็เอาหาคนมาให้แล้วปู่สิหาเงินมาสู้ใส่
จ้ะ
เออก็ก็แสดงว่าเพิ่นให้แม่เกดนี่แบ่งปันของฝันให้หมอรวย
จ้ะ
ค่ะ
ห้ามแพง
จ้ะ
ให้แพงไปไปฟ้องปู่
เออ เนาะ
จ้ะ
<laughs> ขู่อีกต่างหาก
อ่า
แม่อมไปไหน
ฮะ
บ่ได้เด้อเนาะ
อมไปไหน
แพงบ่ได้เดะว่าติ
อ่าพอปู่เพิ่นให้แล้วหาคนมาให้แล้ว
ย่อไปไหน
อยู่นี่ครับ
ว่าบ่มีเงินเพิ่นก็หาคนมาให้แล้ว
โอ๊ย
เออ
เออเออเออไปไหน
ขอหาเงินบ่ได้
อยู่นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่
เนาะ
อยู่กับใคร
น้องปอนก็บอกเลขกันตัว
อืม
ซอยกันซอยแม่ทำมาหากินได้ไหม เอาบอกตัวไหน
ขาเฮิร์ต
<laughs>
หาโหดติ
<laughs> นะครับ
แม่เนี่ยแม่
ครับ
แม่อมไปไหน
ไม่ไปไหนอะ
แม่อม
ก็ปู่
ถือว่า
โอ้ลูกอมลูกอมก็อยู่กับตารวย
บอกว่า เอามาให้อั่นเอฟ ซี ถ่ายลงติเวลานั้นก็มี
ไปดูตาด้วยเหรอ
อืมลูกอมอยู่ตารวยเดี๋ยวตารวยขอตารวยเดี๋ยว
เอฟ ซีถูก เอฟ ซีก็มอบมาให้เพิ่นก็ถือว่าหาเงิน
ครับ
ขอตารวย
ให้เพิ่น
แม่นแต่เขาหาเงินสู่คนไทยล่ะ เนาะ เอฟ ซีก็เป็นกสะพานบุญให้
ค่ะ เพิ่นเป็นผู้ฝัน เราเป็นผู้ถ่ายจั่งซี้นะ
ตั้งเต็ม
เอฟ ซี โชว์มานเพิ่นก็มอบเงินให้เนาะ
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นโชคหมานเพิ่นก็
เอ อม
มอบเงินมาให้จั่งซี้
ไปไหน
เอาก็ตามนี้เด้อนะครับไม่เก็บ
อุ้มไปไหน
ฝันล่าสุดมันขึ้นคือฝันว่าไปพ่อเขาจะกินข้าวหลายๆ
แม่ลูกอมไปไหน
ไปเบิ่งแล้วเป็นเขาจะกินตัวกิน
ลูกอมไปไหน
จ้ะ
ก็เลยว่าสิไปนี่จากเขาเจ้าเขาเจ้าก็เอิ้นกิน
นี่
จ้ะ
น้ำ
จ้ะ
ก็เลยกินน้ำเขาเจ้า
แม่ลูกอมไป
จ้ะ
ส่วนใหญ่ได้กินอย่างในตัวกินน่ะ
ไหน แม่
แล้วมันเป็นพวกแกงพวกปลาราดพริก
หา แม่
อย่างพวกนี้เนาะ
จ้ะ
ตูด
ข้าวผัดอย่างนั้นเด้อ
แล้วก็มีของหวาน
หอยละแม่
อืมของหวานของข้าวครบเนาะ
แม่ครับ
เอานะครับเลขที่ไม่เก๋คอลูกไส้ก็คือ
จ้ะ
สามสองหกบาทเลขที่หมู่สามเด้อนะครับ
จ้ะ
ทัดให้สามสองสองหกสามหกอายุไม่เก๋สี่สามสี่สองสี่สี่แล้วนะครับ
แม่ครับ
จ้ะ
เอาตีกันเป็นหนึ่งสี่แปดเนาะ
แม่แม่
จ้ะ
อ่ากระตัดหนึ่งสี่สี่แปดสิบแปดได้ไม่เก๋มักนะครับ
แม่อยากกินลูกอมใหม่ อยากไปเจอลูกอม
ส่วนวันเกิดแม่เก๋คือเกิดวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายน
จ้ะ
แม่หนูแม่ลูกอมไปไหน
สองห้าสองห้า แม่เก๋มักก็โมคือสองหกกับสิบแปดเด้อนะครับก็ประมาณนี้อ่ะ นะครับ
ครับ
อืม
สาธุ
มันตีโชว์นำ
เพิ่นบ่ได้
แม่หน่ะแม่อยากกินลูกอม
บ่ได้ฝันหลายเที่ยก็สิซื้อง่ายอยู่เนาะเพราะว่า
ครับผม
เพราะว่าซุเที่ยเรามาถ่ายมันสองคลิปอันนี้มีคลิปเดียวเพิ่นบ่ได้ฝันอีกก็สิ
แม่ลูกอมไปไหน
อืม
ย้ำอยู่ในตัวเก่านี่ล่ะค่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นอันเลขสิเข้าให้ได้อยู่ได้กินเพิ่นก็เลยได้กินโต๊ะจีนเพิ่นว่ากินบักอิ่มเลยล่ะเพิ่นว่า
ครับ อ่า กินมาเยี่ยมเลยเนาะ
แสดงว่าเลขเข้าแล้วค่ะ
ได้เข้าแล้วนะครับลองพิจารณาเอา
ค่ะ ค่ะ
ใส่ความสามารถเอาบ่มักมาลอยตีต้องต้องลืมว่าหมอนี่เป็นผู้ตีได้เนี่ย
ไหนหนึ่งสี่
ถ้ามักเลขบ้านก็คือเอาเลขบ้านเนาะ
นี่หนึ่งสี่แปดนี่บ่
เออเฮาตีให้เด้
แม่หนูแม่แม่หนูอยาก
ให้สิมักเลขบ้านก็เลขบ้านสิมักอายุก็อายุเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็ต้องสิว่าหลายตัว
จ้ะ
เออ
ถึงสิมักหมดในหั้นก็เอาหมด
แล้วแต่เด้ออันเลขเขาเขียนไว้แล้ว
<laughs>
เอาเรียกเอาพิจารณาเอาดวงให้มีเพิ่นก็โชคดีเนาะ
ค่ะ มันจั่งบ่
จ้ะ
อ้าวขอบคุณหลายๆแม่เก๋ที่แบ่งปันความฝันด้วย
พลาดเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
แม่อยากกิน
ครับสวัสดีคร
ครัับ
บ
แม่